Click on Zombie Apocalypse.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมารายงานผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนั้นก่อนไปชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ ช่อง YouTube ของเราด้วยรวมถึง Facebook ครับ modsunk channel เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา โอเค เราไปเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลโกปาอเมริการอบชิงชนะเลิศก่อนเลยครับ อาร์เจนตินาเอาชนะด้านบราซิลไปหนึ่งประตูต่อศูนย์โดยอาร์เจนตินานั้นได้ประตูในนาทีที่ ยี่สิบสอง จากอังเคลดิมาเรียนะครับ จบเกมนะครับอาร์เจนตินาเอาชนะทางด้านบราซิลไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ทำให้ทางด้านของอาร์เจนตินานั้นคว้าแชมป์โกปาอเมริกาในปีนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูในฝั่งของฟุตบอลเจลีกกันบ้างครับซานเฮเฟ่ฮิโรชิมาพ่ายกับโยโกฮาม่า เอฟ ซี ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งโตโกชิมาวอติดเสมอกับทางด้านชิมิสุเอสพัทไปสองประตูต่อสองโชนันเบเมเล่พ่ายกับทางด้าน เอฟ ซี โตเกียวไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งคาชิวะเรโซเอาชนะทางด้านคาชิมะแอตเลอร์ไปสองประตูต่อหนึ่ง ในฝั่งของผลฟุตบอล เอเอฟซี แชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนะครับวินเทจครับเอาชนะด้านของกายาไปหนึ่งประตูต่อศูนย์คาวาซากิฟอนตาเล่เอาชนะปักกิ่งโกอันไปสี่ประตูต่อศูนย์ ยูไนเต็ดซิตี้พ่ายกับทางด้านแดกู เอฟ ซี ไปศูนย์ประตูต่อสี่และ บี จี ปทุมยูไนเต็ดพ่ายกับทางด้านอุซาฮุนไดไปศูนย์ประตูต่อสอง ผลฟุตบอลอุ่นเครื่องนะครับเวเลเอาชนะด้านลูเบกไปหนึ่งประตูต่อศูนย์คาครูครับพ่ายกับทางด้านเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กไปหนึ่งประตูต่อสามสปาร์ตากมอสโกเอาชนะทางด้าน พี เอฟ ซี โชนะครับไปสี่ประตูต่อศูนย์และโลโคโมทีฟมอสโกเอาชนะด้านเชลเย่ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ รอบชิงชนะเลิศนะครับอิตาลีครับเสมอใน เก้าสิบ นาทีนะครับกับทางด้านอังกฤษไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งโดยทางด้านของอังกฤษนั้นได้ประตูขึ้นนำในนาทีที่สองจากทางด้านของลุคชอหลังจากนั้นอิตาลีมาตีเสมอในนาทีที่ หกสิบเจ็ด นะครับจากทางด้านของเลโอนาร์โด โบโนชีจบเกม เก้าสิบ นาทีครับทั้งคู่นั้นเสมอกันที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งต้องต่อเวลาพิเศษออกไปอีก สามสิบ นาทีหรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะครับก็ยังเสมอกันที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งต้องตัดสินด้วยการดวลลูกที่จุดโทษซึ่งทางด้านอิตาลีนั้นยิงได้แม่นกว่านะครับเอาชนะทางด้านอังกฤษไปสามประตูต่อสองทำให้อิตาลีนั้นคว้าแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบ ในปีนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
You now.
I need you now. I need you now. I need you now. I need you.